สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หกหก นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด สี่ห้าเจ็ด ห้าแปดสอง สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าแปด จับคู่ก็ ห้าแปดแปดห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แปด แปดเก้าแปด หกเก้าแปด ห้าเก้าสาม หรือจะหกเก้าสามก็ได้นะ ห้าแปดสอง จับคู่ก็ ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก เก้าห้าห้าเก้า หกแปดแปดหก เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี เด้อ มันชอบมาแบบนี้ ถ้าพิเศษมาปกติ มันก็จะสลับกันอย่างนี้ ต่อไปพิเศษ แปดกับหนึ่ง เจ็ดกับศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สองศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์สี่ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าสองสองเก้า ศูนย์เก้าเก้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ แต่ละแนวทางเราเน้นให้คือ แปด กับ ห้า เจ็ด กับ ศูนย์ นะวันนี้ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับไขว้เอาก็ได้นะ เฉพาะกิจพิเศษปกติมาแนวทางเดียวกันเด้อ มันจะต่างกันแค่ วี ไอ พี เนาะ แต่ เจ็ด กับ ศูนย์ มาเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ